สวัสดีค่ะ พบกับรายการ NewS From Home นะคะ โดยข่าวแรกของวันนี้จะเป็นข่าวเกี่ยวกับทรัพยากรป่าไม้ที่เริ่มจะลดลงค่ะ โดยจะให้คุณวิชยาพรนะคะ เป็นผู้รายงานข่าวเกี่ยวกับความหมายของทรัพยากรป่าไม้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจันจิรา ดิฉันวิชยาพรดีสอน จากสำนักข่าว NWMF ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารายงานเกี่ยวกับระบบนิเวศป่าไม้ค่ะ ระบบนิเวศนะคะป่าไม้นะคะ มีหลากหลายทางชีวภาพค่ะ ที่สำคัญที่สุดในโลกนะคะ เป็นปัจจัยหลักที่เกื้อกูลการดำรงชีวิตของประชาชนจำนวนมาก โดยเฉพาะชนพื้นเมือง และชุมชนท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ในบริเวณป่าค่ะ ทั้งยังช่วยควบคุมสภาพอากาศให้เหมาะสม ระบบนิเวศป่าไม้นะคะ มีสองด้วยระบบด้วยกันค่ะ 1. ระบบนิเวศป่าผลัดใบ 2. ระบบนิเวศป่าไม่ผลัดใบค่ะ
ขอขอบคุณคุณวิชยาพรนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นความรู้เกี่ยวกับประเภทของทรัพยากรป่าไม้ค่ะ โดยรายงานจากสถานที่จริงจากคุณมิเคลล่าวินสันค่ะ
ขอบคุณคุณจันจิรา ดิฉันมิคลาวิลสันค่ะ โดยที่ระบบนิเวศย่อยป่าผลัดใบนะคะ จะประกอบด้วยชนิดป่าที่สำคัญ 4 ชนิด คือป่าผสมผลัดใบ ป่าเต็งรัง ป่าทุ่ง และทุ่งหญ้าค่ะ ส่วนระบบนิเวศย่อยป่าไม่ผลัดใบนะคะ จะประกอบด้วยป่าบกที่สำคัญ 5 ชนิด คือ ป่าดิบชื้น ป่าดิบแล้ง ป่าดิบเขา ป่าสนเขา และสุดท้ายคือป่าชายหาดค่ะ
ขอบคุณคุณมิเคล่านะคะ ต่อไปค่ะ หลังจากที่ได้ความรู้เกี่ยวกับทรัพยากรป่าไม้นะคะ ต่อไปเราก็จะเป็นวิธีการของการรักษาทรัพยากรป่าไม้ค่ะ โดยให้คุณปฏิตานะคะเป็นผู้รายงานค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณจันจิรา ดิฉันปฏิตาพวงกาวี แนวทางการอนุรักษ์ป่าไม้ 1. ป้องกันและปราบปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า 2. หาแหล่งทำมาหากินให้กับชาวเขาอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง เพื่อป้องกันการทำไร่เลื่อนลอย 3. ส่งเสริมการปลูกป่าทดแทน 4. ส่งเสริมการให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน เพื่อให้เห็นความสำคัญของป่าไม้ค่ะ ขอบคุณค่ะ